ที่เป็น พื้นเอียงทั้งสองด้านแบบนี้นะครับ โดยที่ผูกมวลไว้2อันก็คือ m ใหญ่และ m เล็กนะครับ โดยที่มวล m ใหญ่นะครับ มากกว่า m เล็กนะครับ แล้วก็ มีการเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่นะครับ โจทย์ถามว่า สัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานที่พื้นกระทำกับวัตถุเป็นเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเป็นพื้นเดียวกันนะครับ พื้นชิ้นเดียวกันนั้นค่ามิวก็จะเท่ากันทั้งสองด้านนะ วิธีการคำนวณก็คืออันดับแรกเราดูในเรื่องของ แรงต่างๆที่เกิดขึ้นซะก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือ ถ้าผูกวัตถุไว้แบบนี้ ฝั่งนี้หนักกว่าด้านนี้ใช่ไหมครับ แล้วมีการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่มาอยู่ในแนวทิศทางนี้ คือไหลมาทางนี้นะครับ โดยที่แรง ที่มาทางนี้ก็จะเป็น mg sin ซีตานะครับ mg sin ซีตาคือวัตถุเคลื่อนที่ลงจากพื้นเอียงนะครับ แรงก็จะเป็น mg sin ซีตา ส่วน ฝั่งนี้นะครับ m ตัวนี้ถูกดึงขึ้นมาทางนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นพูดง่ายๆคือเหมือนกับว่ามันต้านไว้ก็จะเป็น มีทิศลงมาทางด้านนี้นะครับ ก็เป็น mg sin ซีตานะครับ ตัวนี้เป็น m เล็กนะครับ ส่วนฝั่งนี้ใช้ m ใหญ่เนื่องจากเป็นมวลของตัว m ใหญ่นะครับ ถัดมาจากโจทย์บอกว่าพื้นมีแรงเสียดทานนะครับ เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าวัตถุเคลื่อนที่มาทางทิศนี้นะครับ แรงเสียดทานตัวแรกที่เราจะเจอเลยก็คือแรงเสียดทานที่พื้นกระทำต่อมวล m ใหญ่เราให้เป็น F1 นะครับ ต่อมาแรงเสียดทานที่2เนื่องจากว่า m เล็กตัวนี้ก็อยู่ในพื้นเดียวกันแต่ว่า ถูกดึงขึ้นไปใช่ไหมครับ เพราะทิศของแรงเสียดทานก็จะเป็นทิศนี้ นะครับ โดยให้ตัวนี้เป็น F2 คือแรงเสียดทานที่กระทำกับ M2 นะครับ มีทิศทางเป็นแบบนี้ จากสภาพสมดุลนะครับ จากสภาพสมดุลก็คือซิกมา F เท่ากับ 0 ก็คือแรงทั้งสองด้านต้องรวมกันแล้วเป็น 0 คือเท่ากันนั่นเอง เราจึงสรุปได้ว่าฝั่งนี้นะครับ ก็คือ m ใหญ่ g แล้วก็ sin ซีตานะครับ มีค่าเท่ากับ แรงที่ดึงมาทางนี้ก็คือ mg sin ซีตานะครับ บวกกับ F1 แล้วก็บวกกับ F2 นะครับ พูดง่ายๆคือไอ้มวลอันใหญ่เนี่ยมาทางนี้นะครับ แล้วก็มี มวลอันเล็กดึงมาทางนี้ แล้วก็มีแรงเสียดทานที่ต้านกันไว้อีก2แรงนะครับ จากสูตรของแรงเสียดทานเรารู้ว่า F เท่ากับ มิวคูณกับ n ถูกไหมครับ แต่ในกรณีที่เป็นพื้นเอียงตัวนี้ค่า m ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ Mg cos theta นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะแทนค่าของ F ลงใน F1 แล้วก็ F2 ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น mg sin theta มีค่าเท่ากับ mg sin theta ตัวนี้ บวกกับ mu mg นะครับ F1 คือแรงเสียดทานที่กระทำกับมวล m ใหญ่ เพราะตัวนี้จะเป็น m ใหญ่นะครับ mg cos theta แล้วก็บวกกับ mu คูณกับ mg cos theta อันนี้เป็นของ มวล m เล็กนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้น โจทย์ต้องการทราบว่าสัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็พยายามทำยังไงก็ได้ให้มันเหลือมิวอยู่ฝั่งนี้ข้างเดียวนะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดทำยังไง อันดับแรกเราตัวที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็ย้ายมาทางนี้ก่อนเนาะ ย้ายมานะครับ ก็เป็น mg sin theta นะครับ ลบกับ mg sin theta เท่ากับ ตรงนี้มีมิวใช่ไหมครับ มีมิวเหมือนกันนะครับ มีมิวเหมือนกัน เรา ดึงมิวออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ข้างใน ก็จะมีค่า g เหมือนกัน ดึงค่า g ออกมาด้วยนะครับ ข้างในก็จะเหลือ m บวกกับ n นะครับ ส่วน cos theta เราก็ดึงออกมาไว้ข้างหลังแบบนี้ก็ได้ นะครับ ต่อมาฝั่งนี้บ้างนะครับ มี sin กับ m เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราดึงค่า g กับค่า sin ออกมานะครับ ข้างในนี้ก็จะเหลือ m ใหญ่ลบกับ m เล็ก ก็จะมีค่าเท่ากับ mu คูณกับ g แล้วก็ cos theta ตรงนี้ก็จะเป็น m บวก m m ใหญ่บวก m เล็กนะครับ ตัวนี้แก้เป็นตัว m เล็กนะครับ ตัวนี้ m เล็กนะ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็พยายามทำให้ เหลือมิวตัวเดียวนะครับ โดยการอันดับแรกอาจารย์ขออนุญาตสลับข้างกันเลยแล้วกันนะสลับข้างก็เป็น mu g cos theta m ใหญ่บวก m เล็กนะครับ เท่ากับ g sin theta m ใหญ่ลบ m เล็กแบบนี้ อันนี้อาจารย์ใช้วิธีสลับข้างกันนะเพื่อที่จะได้ให้มิวมาอยู่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ย้ายตัวที่ไม่ใช่มิวไปฝั่งนี้ แต่ตัวแรกที่เราสังเกตเห็นคือค่า g ถูกไหมครับ มี g เหมือนกันนี่ตัดได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ ย้ายพวกนี้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกมาทางนี้ เราก็จะได้ว่ามิวเท่ากับ sin theta คูณกับ m ลบ m ส่วนด้วย เท่าไหร่ครับ cos theta แล้วก็เป็น m บวก m แบบนี้นะครับ ค่าตรงนี้ sin theta ส่วน cos theta มันก็คือ tan theta นะครับ tan theta คูณกับ m ลบ m ส่วนด้วย M บวก M นะครับ ตัวนี้ก็คือค่าของสัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานที่เราคำนวณได้นะครับ มีค่าเท่ากับ tan ซีตาคูณกับ m ใหญ่ลบ m เล็กส่วนด้วย m ใหญ่บวก m เล็กครับ